ทันตาเห็น ลุงพลงานเข้า โดนเจ้าหน้าที่แจ้งจับ งานนี้ดิ้นไม่หลุด จากกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ครอบครองไม้ที่กล่าวอ้างว่าคือต้นตะเคียน เพื่อให้ชาวบ้านและบรรดาแฟนคลับเอาแป้งมาโรยและดูต้นไม้หาเลข ซึ่งภายหลังได้มีการสืบหาความจริงจนทราบว่าไม้ดังกล่าวไม่ใช่ไม้ตะเคียนแต่อย่างใด แต่มันคือไม้มะค่าหนามล่าสุดทางเพจดาวแปดแฉกได้โพสต์ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้แจ้งจับลุงพล โดยทางเพจดาวแปดแฉกได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับลุงพลไม่ใช่ไม้ตะเคียน นายวีระใสแก้วเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชำนาญงานเป็นตัวแทนบันทึกหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารเพื่อดำเนินคดีในความผิดฐานครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรณีนำไม้ท่อนขึ้นมาตั้งศาลแม่ตะเคียนโสระพี นายวีระระบุว่าหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการสืบสวนสอบสวนพร้อมเรียกผู้ถูกกล่าวหาเข้าให้การและรับทราบข้อกล่าวหาก่อนจะทำการตรวจยึดไม้ท่อนของกลางไปเก็บรักษาเอาไว้ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการพิจารณากรณีความผิดเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา เจ็ดสิบ ของพรบป่าไม้ว่าการกระทำของลุงพลที่ไปเจอไม้ท่อนแล้วนำขึ้นมาครอบครองไว้นั้นเข้าข่ายความผิดนี้ด้วยหรือไม่หากพบจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมสำหรับไม้ท่อนนี้ป่าไม้ยืนยันว่าเป็นไม้มะค่าแต้หรือชื่อทางการคือไม้มะค่าหนามไม่ใช่ไม้ตะเคียนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม